เทศมหาชาติ พระเวสสันดรชาดก สิบสาม กัณฑ์ กัณฑ์ที่หนึ่ง ทศพร สิบเก้า พระคาถา ว่าด้วยพรสิบประการ ที่พระอินทร์ทรงประทานแก่นางเทพธิดา ชื่อว่าผุสดี ผู้เป็นพระมเหสี ซึ่งทูลขอไว้ในวันจะจุติจากสวรรค์ ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ลักษณะพรสิบประการที่พระนางทูลขอ ขอเกิดในสีวีปราสาท ขอให้จุกขุชาติคมขำ ขอให้คิ้วโก่งขนงดำ ขอให้มีนามว่าผุสดี ขอได้พระโอรสผู้มีบุญ ขอให้ท้องไม่นูนเมื่อครรภ์มี อานิสงส์การบูชากัณฑ์เทศน์กัณฑ์ที่หนึ่ง จะได้รู้จักเป้าหมายในการอธิษฐานใจ ในการทำบุญทำกุศลว่า หวังจะให้ตนได้ประสบสุขอย่างไรบ้าง